รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที วี POOL LIVE
ช่วง Star News
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ที วี Pool Live ค่ะ พี่แจ๊คขาว่าไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยดารานางเอกบ้านเรานี่นะคะ หันมาเล่นไลฟ์กันเยอะมาก
ใช่พี่ก็อยากจะไปเล่นไลฟ์เหมือนกันค่ะยิ่งพวกให้รอนานๆเนี่ยทนไม่ไหวจริง
อย่านะคะพี่แจ๊คเราสวยเราต้องไม่วิ่งนะคะพี่แจ๊คเราต้องเลิศเลิศเป็นนางเอกค่ะ
ผู้ชาย
อ๋อ
รอนานนี่ไม่ได้วีนเลยนะคะคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นๆค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะเย็นค่ำๆเนี่ยต้องมาดูข่าวบันเทิงค่ะดูแล้วจะ happy มากเลยค่ะเพราะว่าพี่จัดมาแล้วน้องป้าย
จัดหนักจัดเต็มกับช่วงนี้ของเราค่ะช่วง Star News
ไปดูเลย
คืนนี้ห้ามพลาดสัญญาเมื่อสายันตอนที่สองชัยยานำทีมฮาสุดเวียงฝากพี่บีมกวีรุ้นร่วมงานไทยทีวีแง้มมีสิทธิ์จัดคอนเสิร์ตใหญ่แดนบีม ดี ทู บี Return
ไม่แน่ครับก็มีความคืบหน้าบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะมีหรือไม่มีก็เร็วๆนี้ถ้ามีข่าวดีก็คงมีการแถลงข่าวนะครับ
พี่แดนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนพีคลุยขายขนมเพลินยังไม่พร้อมแต่งเต๋อ
ถึงมีคนช่วยเยอะก็เหนื่อยอยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องควบคุมตลอดเวลาเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดตอนนี้แต่งกับร้านอยู่ทุ่มเทมากเรื่องนั้นก็ไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง
ฝากบีมสรัญยูข้ามค่ายร่วมงาน Exact เพิ่งติดทหารยังไม่อยากแต่งเมียค่ะ
อ๋อเราไปอยู่สกนนะฮะอยู่รักษาดินแดนผู้ใหญ่แนะนำไปก็เข้าไปทำ
เมื่อไหร่แต่งงานคะ
ก็เดี๋ยวขอก่อนแล้วก็จะมาบอกแน่นอนครับ
พิมมาดาจับมือกับตันชิมลางงานผู้จัดสองรักสองวิญญาณพิมแง้มรักว่าน happy ยังไม่ว่างชวนมาเล่นละคร
ก็ให้กำลังใจค่ะเรื่องนี้ไม่มีเพราะว่าเขาก็ยุ่งอะค่ะพี่ว่านเขาก็ทำงานเยอะมากถ้าเกิดมันมีโปรเจกต์อะไรที่เหมาะๆก็อาจจะได้แจมแจม
ส่วนกัปตันหวานเอกปล่อยเพื่อนซีเอาเบิร์ดแต่งก่อนตัวเองยังไม่
ก็คงมีส่วนมันก็มันก็ทำให้เราดูแลตัวเองนะดีดีแล้วครับเพราะว่าเบิร์ดเขาคบกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เลยไม่รู้ใครเซอร์ไพรส์ใคร
ส่วนหน่องพัดอุ้มวันใหม่ขายน้ำปั่นงานคนหล่อขอทำดีลุ้นหนังหน่องรุ่งแน่ค่ะ
วันใหม่เหนื่อยปะคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยกว่าเฮียอีกหนังนะครับมันเปลี่ยวมากครับผมก็จะเข้าวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ครับผม
มันเปลี่ยวมากสนุกมาก
กันแอนเฟรนบุกสุพรรณจัดคอนเสิร์ตการกุศลแง้มทิสาปรึกษาเรื่องบ้านฟินซื้อของฝากจากญี่ปุ่น
ทิสากำลังมีโครงการจะทำบ้านใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับก็ปรึกษากันนิดหน่อยเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อให้เขาหรอกครับคือเขา list มาตั้งแต่ก่อนไปว่าต้องซื้อให้ได้นะ
ส่วนเต้กั้งซีดีบุกเมกะบางนายันคู่จิ้นไม่ใช่คู่เก๋และเต้ก็เคลียร์เรื่องภาพหลุดไปแล้วค่ะ
เราก็รู้สึกดีฮะถ้าเขาจิ้นกันแล้วมีความสุขเราก็ยินดีอยู่แล้วครับ
เป็นครับแฮ่เป็นผู้ชาย
เล่นมุกอีกกล้าฟันธงครับผม
ผู้ชายทั้งแท่งครับรูปนั้นเป็นการถ่ายงานครับเมื่อตอน ห้าหก ปีที่แล้วครับก็เป็นคนอัพลงอินสตาแกรมเองครับก็ไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าเราคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้ก่อนแล้ว
บอมธนินฮอตเวอร์ลัดฟ้าโชว์ตัวภูเก็ตรับ return โฟกัสถ้ามีจุฑาเทพภาคสองก็อยากเล่น
ถ้ามีก็ดีนะก็จะได้เจอกับนักแสดงได้เจอกับผู้กำกับหลายๆคนไม่ได้พูดคุยอะไรเพิ่มผมยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้เลยครับผมช่วงนี้ค่อนข้างจะงานหนัก
ปากเป้ไม่แปกมีละครพอลิพลัสคู่แพลวยันโสดไม่มีเรื่องสาวให้ถาม
ชื่อเรื่องว่าเลือดตัดเลือดครับนางเอกนี่น้องแพรครับผมโสดครับโสดครับตอนนี้เริ่มแบบรู้สึกอยากจะไม่ว่างแล้วเพราะไม่รู้จะตอบอะไรอยากมีให้ตอบบ้างแล้ว
ตบท้ายพี่แคทลุ้นละครสาวน้อยคาเฟ่ปรี๊ดแตกหนังสือบันเทิงอื่นนำเสนอภาพหลุดเสียวค่ะ
มันเสียความรู้สึกแล้วมันรู้สึกเสียใจมันไม่ได้ให้เกียรติผู้หญิงด้วยการเอารูปเหล่านี้มาลงมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้อะไรกับสังคมเลยหยุดข่าวพวกนี้สักทีเถอะ
ปูดำแซ่บเวอร์ทุ่มเจ็ดหลักเปิดธุรกิจใหม่ยันไม่ทิ้งวงการ
พี่คนนี้น้องคนนี้เพื่อนคนนี้เรียกก็ปฏิเสธกันไม่ค่อยได้ก็เล่นไปเรื่อยๆค่ะถ้าเกิดในวงการนี้ไม่ใช่เรียกว่าเป็นงานหลักดีกว่าเพราะงั้นตอนนี้ก็คงเริ่มทำธุรกิจดีกว่า
ฟากลูกศร comeback เล่นละครแต่ไม่พร้อมเป็นผู้จัด
เซตทีมงานเป็นทีมกำกับภาพยนตร์ก็เลยรู้สึกอยากจะแบบกลับไปใน feel ของเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้คิดไปไกลอย่างนั้นนะคะเพราะว่าพี่เห็นเพื่อนๆหลายคนแล้วที่ทำแล้วเหนื่อยจริงๆ
ตบท้ายพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ยังจิ้นอดีตเจ้าหญิงมายาแหม่มคัทริยาดีใจเพื่อนซีหนุ่มคงกระพันแต่งแล้วค่ะ
พี่บอยถกลเกียรตินี่แบบถึงกับโทรมาแล้วแบบเห็นเราเข้าบทด้วยกันเขาบอกความรู้สึกแบบเดิมๆเขากลับมาคงกระพันไปอีกแล้วก็ดีใจด้วยใจหายพูดไปเล่นจริงเหรอคือเขาหัวเราะผมมากเลยว่าทำไมผมต้องไปตกใจอย่างนั้นเนี่ย
ช่วงหน้าห้ามพลาดสัญญาเมื่อสายันประเดิมตลาดละครทีวีดิจิตอลติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ที วี POOL LIVE.